สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า หมู่เกาะเสม็ดค่ะ เราจะบอกว่าวันนี้นะคะที่ระยองมีแลนด์มาร์คใหม่แล้วนะคะ นั่นก็คือสกายวอล์คเขาแหลมหญ้า ตั้งอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า หมู่เกาะเสม็ดเลยค่ะ แถมการเดินทางนะคะ ยังเลาะไปตามแนวชายฝั่งอีกด้วย ตอบโจทย์คนที่ชอบเที่ยวแบบแนวธรรมชาติชิลๆแบบสุดๆเลยค่ะ และวันนี้นะคะโบจะพาทุกๆคนไปดูว่าข้างในอุทยานจะมี feel ที่ดีขนาดไหน แล้วก็สกายวอล์กนะคะที่เขาแหลมหญ้าสร้างขึ้นมาใหม่นั้น ถือเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของระยอง จะเป็นยังไงบ้าง ชมวิวกันแบบ 360 องศากันเลยค่ะ สำหรับที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า หมู่เกาะเสม็ดนะคะ จะตั้งอยู่ที่ตำบลเพ อำเภอเมือง จังหวัดระยองค่ะ ส่วนเวลาเปิดปิดนะคะ เปิดให้บริการทุกวัน เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ ราคาเข้านะคะ คนไทยผู้ใหญ่ 40 บาท ส่วนเด็กนะคะ 20 บาท ชาวต่างชาติ 200 บาท และ 100 บาทสำหรับเด็กค่ะ ถ้าอายุเกิน 60 ปี เข้าฟรีเลยนะคะ และค่ารถยนต์นะคะอยู่ที่คันละ 30 บาทค่ะ เมื่อเข้าสู่พื้นที่อุทยานแล้วจะต้องนั่งรถสองแถวนะคะ เพื่อข้ามเขาลูกเล็กๆ ไปยังชายฝั่งทะเล โดยทางอุทยานจะมีบริการฟรีเลยค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3-5 นาทีเท่านั้นเองสำหรับการมาเขาแหลมหญ้านะคะ โบแนะนำให้มาช่วงประมาณสัก 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นนะคะ เพราะบรรยากาศจะดีมากๆเลยค่ะ ไม่ร้อนจนเกินไป โอเคค่ะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมวิวด้านในกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโบก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้านะคะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะว่ามีอะไรใหม่บ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พอเรามาถึงที่อุทยานนะคะ เราก็พอเข้าเขตปุ๊บแบบมันก็จะมีที่จอดรถนะคะ พอเราจอดรถเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็จะต้องรอรถสองแถวนะคะ แล้วก็นั่งขึ้นมาขึ้นเขาแล้วก็ลงเขามาอีกนิดเดียวเองทุกคนเป็นตัว S นะ ก็มากับทางเจ้าหน้าที่อุทยานนะคะ เป็นรถกระบะของอุทยานเลยค่ะทุกคน ก็จะพาลงมาถึงบริเวณจุดนี้เลยนะคะ ก็คือถึงเลย ตรงจุดที่เขาจอดนะคะ ก็จะมีร้านค้าสวัสดิการอยู่ด้านซ้ายด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปบรรยากาศ ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณทาง ที่จะเดินไปชมวิวนะคะ ก็จะมีทั้งสะพานไม้แล้วก็เป็นถนนปูนนะคะ แต่เอารถเข้ามาไม่ได้นะคะ ทุกคนก็ เดินไป เพื่อจะไปถ่ายรูปกับวิว ของเขาแหลมหญ้านะคะ แต่จุดนี้นะคะยังไม่ใช่จุดสกายวอล์คที่สร้างใหม่นะคะ จุดนี้จะเป็นจุดสะพานไม้ก่อน แล้วก็เป็น ถนนปูนนะคะ แต่นักท่องเที่ยวก็มา ถ่ายรูปเยอะมากๆ บรรยากาศตอนนี้เลยนะคะ ทุกคนก็ อากาศแดดร้อนนะทุกคนแต่ ลมแรงมากก็เลยไม่ทำให้รู้สึกว่ามันร้อน มากมาย ส่วนน้ำทะเลนะคะ ทุกคนอย่างที่เห็นเลยนะคะ เป็นสีเขียว คือน้ำอ่ะสีเขียวทุกคนสวยมากสกายวอล์กนะทุกคนก็คืออยู่ตรงจุดนู้น ต้องเดินสะพานไม้เลาะไปอีกทีนึง อันนี้เป็นป้ายเขาแหลมหญ้านะคะ สีเหลืองๆใหญ่มาก จุดตรงสุดนู้นเลยนะคะ ก็เป็นจุดชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ เป็นเหมือนจุดมหาชนเลยค่ะ ดูดิ คนมาถ่ายรูปเยอะมาก วันนี้อากาศดีจริงๆเลยอ่ะ แดดร้อนแต่ไม่ร้อน <laughs> วันนี้ที่โบมานะคะ ก็ตรงกับวันที่ 14 เมษายนนะคะ 2567 นะคะ แล้วก็ ยังอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะคะ ป้ายด้านหลังโบนะคะ ทุกคนก็เป็น เขาแหลมหญ้า ตึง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 ไม่รู้จะเก็บหมดหรือเปล่า ตึง รู้แล้วไอ้ที่เราว่าไม่ร้อนเพราะเราใส่แขนยาวมา แต่ในความเป็นจริงอะ ร้อนมาก เดี๋ยวจะพาไปเดินชมสะพานไม้นะคะทุกคน สะพานไม้นะคะน่าจะมีความยาว ประมาณนึงเลยนะคะทุกคน แต่ก็ไม่ได้ยาวจนเกินไปนะคะ ยังคือเดินสามารถเดินได้ แล้วก็มีเป็นท่าลงเรือด้วยนะ เพราะว่ามีเรือมาจอดรอ แล้วก็มีทุ่นนะคะ หรือว่าโป๊ะไว้สำหรับลงเรือขึ้นเรือด้วยค่ะ แอบดูหน่อย มีทางลงไหม ลงยังไงวะ อ๋อ ทางลงเขาอยู่ตรงนี้ <laughs> จุดนี้นะคะก็เป็นจุดรูปปั้นนางยักษ์นะคะ ที่อยู่ที่เขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดนะคะ ก็จะสีทองอร่ามเลยนะคะ ไหนๆก็มาถึงแล้วขอเซลฟี่กับ นางยักษ์สักรูปนะคะ โอ้มือใหญ่มาก เดี๋ยวว่าจะพาไปเดินดู เส้นทางศึกษาธรรมชาติ เขาแหลมหญ้านะคะ ปลายทางนะคะก็คือจะเป็น จุดชมวิวที่เป็นสกายวอล์กนะคะ เป็นเหมือนสะพานกระจกนะคะทุกคน
มันจะเดินอย่างนี้เหรอ
ตรงสะพานไม้นะคะ ก็จะเป็น เว้าเข้ามานะคะ เป็นจุดชมวิว แล้วก็เป็นจุดที่ให้ยื่นออกมาเพื่อถ่ายรูปด้วย ว้าว เดี๋ยววันนี้นะคะบัวก็จะมาเล่าถึงประวัตินะคะ ของเขาแหลมหญ้าให้ทุกคนฟังนะคะ อย่างเป็นทางการแล้วก็วิชาการมากๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็คือที่นี่เหมือนเป็นเหมือนเรื่องจินตนาการนะคะ
จินตนาการ
ของท่านสุนทรภู่นะคะ ที่จินตนาการว่าณที่แห่งนี้นะคะ เป็นเกาะแก้วพิสดารนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของเรื่องพระอภัยมณีผีเสื้อสมุทรและสุดสาครนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือ เกาะแก้วพิสดารที่จินตนาการไว้นะคะณปัจจุบันก็คือจะเป็นหมู่เกาะเสม็ดนะคะ แล้วก็ที่เราอยู่กันตรงนี้นะคะ ก็เป็นเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดนั่นเองค่ะ
โอเค
เป็นเรื่องราวที่ยาวมากๆเลย
แล้วเราก็จะเห็น
<laughs> แล้วเราก็จะมองไปนะคะ แล้วก็จะเห็น
ผีเสื้อสมุทร
Butterfly Giant นะคะ ก็คือผีเสื้อสมุทรนั่นเองนะคะ ก็คือยืนอยู่ตรงนู้นนะคะ สีทองอร่ามเลยนะคะ แล้วก็ผีเสื้อสมุทรเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปยัง
เข้ามายังเกาะแก้วพิสดารได้
เกาะแก้วพิสดารที่แห่งนี้ได้นะคะ ตอนที่พระอภัยมณีหนีมานะคะ ก็เพราะว่าพระอภัยมณีได้รักได้ชอบกับ ผี กับนางเงือกนะคะ จนมีลูกเป็นผีเสื้อสมุทร <laughs> จนมีลูกเป็นสุดสาครนะคะ
สุดสาคร
และสุดสาครก็มีม้าคู่ใจคือม้านิลมังกรนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเคยดูตอนเด็กๆนะคะ ก็จำได้ว่าม้านิลมังกรเนี่ยลุยน้ำขึ้นมาเลยค่ะลอยขึ้นมาเลยพร้อมกับสุดสาคร <laughs> เริ่มมั่วแล้ว แล้วที่นี่มันมีไอ้นี่ด้วยนะ มี อะไรอะเปลือย มีที่อยู่ของเป็นที่อยู่ ของณปัจจุบันนะคะ เกาะเสม็ดก็คือเป็นที่อยู่ของเกาะกูดี มาอะไรนะ หานินมังกร ซึ่งเป็นที่อยู่ของชีเปลือยสุดสาครแล้วก็ม้านิลมังกร โอ้จริงๆก็ให้อ่านเองก็ได้ <laughs> ก็จะง่ายกว่า โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินดูชมวิวต่อค่ะไป จุดนี้นะคะเขาก็ให้เราลงไปเพื่อไปถ่ายรูปกับโขดหินได้ด้วยนะคะ มีชิงช้า จะถ่ายสวยมากๆเลยนะ ถ้าเกิดถ่ายตอนที่ มีคลื่นซัดกระทบฝั่งนะคะ ถ้าน้ำทะเลตัดกับหินสวยมาก ตรงนี้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ ก็เป็นสะพานยาวไปแบบนี้เลยสกายวอล์กนี้เพิ่งทำเมื่อไม่นาน มานี้นะคะทุกคน
โอ้ยโอ้ย อยู่นี่นะ
น่ากลัว ไม่น่ากลัว ชิวๆเลยนิดเดียว
แดงกับแดงเลยไหม
ใช่
เออแดงกับแดงนะป้าขยับมาหน่อย
แดงอยู่ริมแดงอยู่ริมริมแดงประกบริม
อ้วนไหม
คือมันก็ไม่ได้ผอมอ่ะ เออ อย่าหันตรงเดี๋ยวหันตะแคงมันจะได้ไม่อ้วนหันตะแคงอย่าหันตรง
โห ทุกคนคิดว่าบัวจะได้เดินไปถึงสุดปลายทางไหมคะ เอาจริงๆมันรอแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณ 3-4 โมงเย็นแล้วว่าเดี๋ยวอาจจะให้ทุกคนชมวิวประมาณตรงนี้เนาะ หรืออาจจะเดินต่อไปอีกสักหน่อยนะ จริงๆมันยังไปได้อีกยาวมากๆนะ
มายืนมา
แต่ว่าถึงเราไปจนสุดอ่ะมันก็ไม่มีสกายวอล์กแล้วนะคะ
ยืนแขน
หมายถึงว่าสะพานกระจกหรือจุดชมวิวที่เป็นกระจกแบบนี้นะ ก็คือจะมีแค่จุดนี้นะทุกคน
แม่ก็ใช้ได้วิ่งได้เลยเออ
โหแต่ลมดีมากอ่ะ ก็มาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะคะทุกคนวันนี้ที่บัวพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดนะคะ ที่นี่นะคะก็เป็นเหมือนวรรณคดีนะคะของ ท่านสุนทรภู่นะคะ ในเรื่องพระอภัยมณีจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย เฮ้ยชื่นใจ
เก๊กฮวยใบเตยได้แล้วนะคะ